ได้เลย แม่เอาครีมยานแม่ทาใต้ตาแล้วเอานิ้วกดนวดเบ้าตารูดไปทางหางเห็นปะ เห็นนะ เอานิ้วกดเบ้าตารูดไปทางหางตาอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ สลับกันสัก 5-7 ครั้งตาจะยกมากเลยนะแม่ ไม่อาบน้ำต้องเน้นหน้าสวยคนจะได้ไม่รู้ <laughs> มีการสอนปกปิดด้วยว่ะ <laughs> มีการสอนปกปิดตาด้วย <laughs> อ๋อเหรอช่วยยกอย่างนี้เหรอ จริงๆไอตัวยานแม่มันเป็น lifting นะมันเป็น lifting นะเป็นครีมยกกระชับด้วยในตัวนะคะ เป็นเซรั่ม ไม่ใช่เนื้อครีมนะคะเป็นเนื้อเซรั่ม เนี่ยค่ะเนื้อเซรั่มข้างในเห็นไหม เนี่ยซึมง่ายซึมไวมากนะคะ ซึมแบบนั่งซึมเลยอะทาตอนแรกแบบร่าเริงใช่ปะร่าเริงกำลังแบบ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ สักพักหนึ่งเอาครีมยานแม่ไปทา ครีมยานแม่ ใช้แล้วหน้าไม่แก่แค่เพื่อนแม่ยกมือไหว้อันนี้เป็นสโลแกนของครีมฉันเข้าใจเนาะ ครีมยานแม่ใช้แล้วหน้าไม่แก่แค่เพื่อนแม่ยกมือไหว้แค่นั้นเนาะหมายถึงหน้ามีบารมี หมายถึงว่าหน้าเนี่ย หน้าเกรงขาม นะเป็นหน้าแบบน่าเชื่อถือ เป็นหน้าอาเจอาซออาแบบ เข้าใจไหม ใช่ นั่นแหละก็ใช้แล้วหน้ามีบารมีครีมยานแม่ ใช้แล้วหน้าไม่แก่แค่เพื่อนแม่ยกมือไหว้อันนี้คือสโลแกนของครีมฉัน แล้วจุดขายสำคัญคือซึม ซึมค่ะ ลองเลยใครแบบแรดๆอยู่นะคะกำลัง <laughs> กระดิกระดา ฮิวฮิวนะคะเอาครีมฉันไปทา ตอนแรกร่าเริงมากเลยนะ พอทาครีมปุ๊บซึม <laughs> ซึมเลยอะซึม ไม่ใช่แค่ครีมมันซึมเข้าผิวนะ ซึมเลยอะ <laughs> ผัวใครแรดๆนะคะผัวกูนี่แรดตามซอยสุดๆเมียก็แรดผัวก็แรดนะคะนี่เลยมึงเอาครีมกูไปทา ทาแล้วซึม <laughs> คุณสมบัติดีไหม ดีทุกอย่างนะคะ ครีมยานแม่ทาแล้วไม่แก่แค่เพื่อนแม่ยกมือไหว้ค่ะคือหน้าเกรงขาม <laughs> เป็นครีมเสริมบารมี แล้วก็ซึมเร็วมาก ซึมเร็ว ใครกำลังแรดๆอยู่เนี่ยเอาไปป้ายหน้ามันเลย <laughs> นอกจากครีมซึมสู่เนื้อผิวแล้วนะคะ ซึมไปเลยมึงปริน กินข้าวยังยัง ไปไหนไหม เป็นไรเปล่าเปล่า เอ้าเป็นไรทำไมซึมไม่มีอะไร อยากนั่งเฉยๆ <laughs> อยากนั่งเงียบๆคนเดียว อย่าเพิ่งยุ่ง <laughs> เดี๋ยวรอครีมกูหมดฤทธิ์ก่อน ทาแล้วซึม ครีมบ้าเลยทาแล้วซึมเนี่ยครีมกูเนี่ย <laughs> เอาลองดูวันไหนมึงอยากพักนะมึงซื้อไปทาเลย <laughs> ครีมกูเนี่ยวันไหนมึงอยากพักผ่อนนะ โอ้ยรู้สึกมันก็ alert เหลือเกินชีวิตวุ่นวาย <laughs> อยาก slow life วันไหนมึงอยาก slow life มึงเอาครีมกูไปทา ทาแล้วซึม <laughs> เอาก็ครีมมันซึม เนี่ย มันเป็นนวัตกรรมไลโปโซม ไลโปโซมเนี่ยมันช่วยผลักให้เนื้อครีมมันเข้าผิวได้อย่างรวดเร็ว ทาแล้วซึม อะไรอ่ะ ใครอ่ะ ฮะ แบบนี้ก็ได้ ทาแล้วซึม ซึมไปแล้วเงียบเงียบ ลูกใครดื้อๆทาจับทาครีมมั่งเลย <laughs> นะ ทาแล้วซึม ลูกดื้อจับทาครีมมั่งเลย <laughs> เอาก็คุณสมบัติเขาเนาะ คุณสมบัติเขาทาแล้วซึมน่ะ <laughs> เนื้อซึมไม่พอตึงด้วยนะตึงด้วยนะคะเนี่ยมาดามซ้ายบอกยกเลยค่ะตาตึงแน่นอนทำทีละข้างรูดสลับสลับเป๊ะเป๊ะ <laughs> เห็นไหม เนี่ยครีมยานแม่เหมือนใครที่ไหนล่ะ กูทำมาน่ะต้องไม่เหมือนใคร ใครเขาจะหน้าขาวหน้าอะไรกูไม่ทำ กูทำครีมที่ทาแล้วซึม <laughs> ทำครีมที่ทาแล้วหน้ามีบารมี ทาแล้วหน้าไม่แก่ เพื่อนแม่ยกมือไหว้ทุกคนนะคะ เนี่ย ทำทั้งทีต้องไม่เหมือนคนอื่น ครีมที่ทาแล้วไม่เหมือนคนอื่นนะคะก็คือทาแล้วซึม <laughs> สั่งเมื่อวานซืนวันนี้ได้แล้วช่วงนี้ส่งไวค่ะ ช่วงนี้ส่งไวเพราะว่าเป็นไอ้นี่ละเอ้าลืมช้อน เป็นปัจจุบันแล้วนะคะออเดอร์มาถึงปัจจุบันแล้วเข้าใจนะ